สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล ที่มีกำหนดการเยือนประเทศสหรัฐอเมริกา ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ได้เดินทางไปร่วมงานอีเวนต์ของนิตยสารดัง และได้พบปะกับคนไทยในนิวยอร์กบอสตัน ก่อนที่เช้าวันนี้ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้โพสต์ภาพทานข้าวมื้อเช้าที่ร้านอาหารดังในนิวยอร์ก กับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธุ์ หัวหน้าพรรคไทยสร้างชาติ และลูกสาวคนสวยอย่างน้องจินนี่ โดยคุณพิธาได้โพสต์ภาพลงใน ไอ จี พร้อมกับระบุข้อความว่า Breakfast at Tiffany พร้อมแท็กไปที่ ไอ จี ของคุณหญิงสุดารัตน์ เรียกได้ว่า งานนี้ก็มีชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์กันถล่มทลายเลยทีเดียว อาทิเช่น อบอุ่นแบบบอกไม่ถูก แม่ลูกมีภาพคู่กันอีกแล้ว ดูแล้วอบอุ่นใจเหลือเกินค่ะ คุณแม่ คุณลูกสาวไม่พอ แถมคุณลูกชายมาด้วย น่ารักอะไรขนาดนี้ เป็นอะไรที่น่ารัก น่าชังสุดๆเลย คุณพิธาเมื่อไหร่จะกลับคะ รอไปรับที่สนามบินนะคะ คิดถึงแทบแย่ ชอบผ้าพันคอของทั้งสองท่านมากค่ะ เรียบหรูดูดี เป็นความลงตัว มีกลิ่นอายความเป็นไทยผสมตะวันตก และก็มีชาวเน็ตบางคนอดที่จะแซวไม่ได้ เข้ามาคอมเมนต์ว่า เสียดาย ลูกสาวแม่หน่อยอายุน้อยไปหน่อย และก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาตอบกลับว่า ปัญหาอยู่ตรงไหน อายุไม่ใช่ปัญหานะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไป และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ